สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎมาตรวจดวงเดือนมิถุนายนกับชีต้าค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สอง เป็นการทำนายเรื่องของดาวอังคาร ซึ่งจะเข้าสู่ภพการเงินในวันที่ หก มิถุนายนนะคะ ก็เท่ากับว่าคำทำนายนี้น่าจะมีผลในช่วงสัปดาห์ที่สองของเดือนนะคะ ก็มองว่าจะเป็นช่วงเดือนที่เรื่องของการงานดีนะคะ เงินเนี่ยมีใช้นะ แต่ว่าคุณก็ต้องขยันสร้างทรัพย์ด้วยนะคะ เพราะว่าดาวอังคารดวงนี้เขามากระตุ้นในภพการเงินไงเลยเหมือนกับว่ามันมีโมเมนตัมในเรื่องของรายรับของคุณนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ ดาวอังคารดวงนี้เขาลอยผิดปกติมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะ คือเดินหน้าถอยหลังเนี่ยอยู่ในภพตนุกับวินาศนะ เข้าๆออกๆอยู่ในสองภพเนี้ยนะคะ เป็นเวลานานละ มันเลยเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้นะคะ เรื่องอะไรก็ตามที่คุณทำอ่ะ มันจะต้องมีการแบบปรับเปลี่ยนไปมา เดี๋ยวแบบทำอีกนะคะ ขยันละ มุมานะ ลุย อ้าว ไม่ใช่ เปลี่ยนอีก พังอีก เสียหายอีก เอาเริ่มต้นใหม่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยมีเขาเรียกว่าทิศทางแนวโน้มเนี่ยที่ยังสวิงอยู่ แต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าฟ้าเปิดแล้วนะ เออ การงานเดือนนี้เด่น แล้วในภพการเงินมีดาวมากระตุ้น ซึ่งก็เป็นดาวจากเรื่องของการงานนั่นแหละ ก็คือดาวอังคารนะคะ มากระตุ้นทำให้คุณน่ะมีโอกาสในเรื่องของรายได้ แต่มันจะต้องเป็นสิ่งที่คุณอาจจะได้แบบเหมือนทำมาก่อนหน้านี้ เพราะก่อนหน้านี้ดาวอังคารเขาอยู่ในตัวเราอ่ะ อยู่ที่ตนุมาตั้งนานไง แล้วก็อยู่ในภพวินาศแล้วก็มาตนุ คือเป็นสิ่งที่เราแบบขยันหรือกระตือรือร้น หรือพยายามอะแสดงศักยภาพหรือฝีมือของเราเนี่ยมาตั้งนานแล้ว แล้วตอนเนี้ยมันก็ผลิดอกออกผลเสียทีนะ แล้วอังคารดวงนี้เลขสามอ่ะ เขาก็จะมีแบบส่งพุ่งเข้าไปนะ เจอราหูเลขแปด เป็นดาวคู่ธาตุ แล้วอังคารเนี่ยนะคะ กันกับดาวเสาร์เนี่ยนะคะ ก็จะส่งอิทธิพลถึงกันนะคะ เลยทำให้ดาวอังคารดวงนี้นะคะ เจอราหูเป็นดาวธาตุลมใช่ไหม ได้เงินรัวๆจ้า ได้เงินรัวๆ เงินเข้ารัวๆเลย แต่ว่าคุณจะต้องลงมือทำนะ เพราะอังคารมาจากภพการกระทำ ต้องลงมือทำจึงจะได้เงินรัวๆ ไอ้เงินรัวๆพุ่งเข้ามาเนี่ย ราหูมาจากภพมรณะนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของหนึ่งต่างประเทศนะคะ Import Export Logistics นะคะ ติดต่อกับคนต่างชาติ เรื่องของธุรกิจออนไลน์นะคะ โดดเด่นมากๆเลยนะคะ หรือเรื่องของการเดินทางนะคะ บางทีออกไปทำงานน่ะ แบบที่ใหม่อะ ที่อื่นน่ะ ต่างจังหวัดอย่างเงี้ย ต่างประเทศ โลเคชั่นอื่นๆ แบบนี้ก็ได้นะคะ ยิ่งเราเดินทางไปทำงานยิ่งได้เงิน เพราะบางทีบางคนแบบ เอ่อ มี allowance ค่าเดินทางนะคะ หรือพอออกนอกสถานที่กลับกลายเป็นว่า เฮ้ย แบบลูกค้าเข้ารัวๆ ลูกค้าเข้ามากขึ้นอ่ะ อย่างสมมติคุณทำอาหารอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะไปออกแบบตลาดนี้ ปกติเราขายตลาดนี้ประจำนะคะ เราก็ไปแบบเดินสายไปออกแบบ exhibition ไปออกบูธ ไปออกงานแสดง ไปออกแบบที่ใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนว่าการเดินทางเพื่อไปทำงาน มันเป็นโอกาสในการสร้างรายได้ ในการทำมาหากิน ทำให้คุณเกิดความคล่องตัวมากขึ้นน่ะ รวมถึงราหูมรณะเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเป็นแบบเงินน่ะที่ได้มาจากการทำงานที่ไปแทนที่ชาวบ้านเขา ใครก็ตามที่มรณะไปนะคะ เช่น เฮ้ย คนนี้ไม่มา คนนี้ป่วย คนนี้สาย คนนี้ขาด คนนี้เลิก แล้วเราต้องแบบว่าไปแทนที่เขาอะ เออ เธอไปทำแทนที่คนนี้หน่อย เดี๋ยวให้โอที เดี๋ยวให้เงินเพิ่ม หรือว่า เออ คนนี้ไม่อยู่แล้ว ออกไปแล้ว คนนี้ป่วยไม่สบายนะคะ หยุด เออ กลายเป็นว่าเราเลยได้โอกาสจากการที่ไปแทนที่ชาวบ้านเขา เป็นโอกาสในการทำมาหากินได้เงินทอง รวมถึงมรณะมันเป็นเรื่องของความเจ็บป่วยด้วยนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดคุณยิ่งทำงานในสายแบบมรณะอะ คุณหมอใช่ไหม คนป่วยคนเจ็บคนตาย ทำงานพวกเรื่องของประกัน หรือกำลังรอเงินประกัน อะไรอย่างเงี้ย จากเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ อ่า ของบุตรหลานบริวาร ป่วยแล้วเนี่ยนะคะ ดูแลมาตั้งนาน เคลมตั้งนานไม่ได้สักที เออ ได้แล้วคราวนี้นะ เออ เงินจากเรื่องของมรณะ เงินมรดก เงินเจ็บ เงินป่วย คนป่วย คนเจ็บ คนตาย อะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็เป็นช่องทางหนึ่งในการได้เงินของเรามา ทีนี้อังคารเลขสามเนี่ย เขาก็เจอเลขเจ็ดด้วย แต่อันนี้มันเป็นดาวคู่ศัตรูหน่อยนะ เลยกลายเป็นว่าแบบการได้เงินมาของคุณเนี่ยนะคะ ใช่ มันมีความคล่องตัวด้วยนะคะ แต่มันก็จะมีเรื่องอะไรที่หวาดเสียวเหมือนกันนะ เออ เพราะว่ากว่าคุณจะได้เงินมาเนี่ย ดาวเสาร์เขาส่งอิทธิพลแล้ว คุณอดทนนะคะ อดทนนะคะ กับสุภะเจ้านาย อดทนกับผู้ใหญ่ อดทนกับผู้มีพระคุณ ผู้มีอุปการะคุณ โอ้โฮ กว่าจะแบบว่าเซ็นนะคะ กว่าจะดีลได้นะคะ ต้องทำให้เราตกอกตกใจ เหนื่อยแล้วเหนื่อยอีก เครียดแล้วเครียดอีก ถูกเขาบงการ ถูกเขากดดันจากนายจากผู้ใหญ่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ หรือแบบว่าเวลาเดินทางไกลก็ต้องแบบว่าอดทนนะคะ ไปในสถานที่ใหม่ๆเนี่ย อยากจะเจริญขึ้น อยากจะดีขึ้น อยากจะได้เงินมากขึ้น มันก็จะต้องแบบไปในที่ที่ เอ่อ เราไม่รู้จักนะ จะต้องแบบ เอ่อ ใช้ระยะเวลานาน อ่า กว่าจะไปถึง อ่า หรือการอดทนรอคอยยาวนาน การไปแทนที่คนอื่น โอ้โฮ กลางคืนก็เรียกมาเลย เออ บอกมาหน่อยเดี๋ยวให้ตังค์นะ แต่ว่ากลางคืนนะยังไม่ได้นอน แล้วก็ต้องอดทนแทกออกไป อะไรอย่างงี้นะคะ มันก็จะมีความอึดอดทนลำบากยาวนานกดดันตั้งตารอเครียดหวาดเสียวเนี่ย ส่งอิทธิพลถึงเรื่องของการได้เงินของคุณด้วย แต่มาจากภพดีไงภพสุภะ แปลว่าถ้าคุณอดทนนะคะ คุณมีมานะนะ คุณเหนื่อยหน่อย คุณหนักหน่อย คุณเครียดหน่อย คุณต้องใช้ระยะเวลาอดการแบบรอคอยยาวนาน มันจะทำให้คุณเจริญขึ้น มันจะทำให้คุณดีขึ้นนะคะ อ่า สมมุติว่าช่วงนี้ โอ้โฮ ลูกค้าเข้ารัวๆเลย แทบไม่ได้หลับได้นอนเลย ออเดอร์เข้าปังๆเลย แล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะนอน หรือคุณรู้สึกว่าคุณทนไม่ไหวแล้ว ไอ้ ไอ้คำว่าทนไม่ไหวแล้ว หรืออยากจะนอนเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ เอ่อ เงินของคุณน้อยลง อย่างเงี้ย เพราะคุณทนไม่ได้ไง อดทนไม่ไหวไง ไปก่อนละบ๊ายบาย หรือว่า เฮ้ย คุณมีงานแบบดีมากเลยอะ แต่มันไกลนะ แล้วมันก็แบบว่าต้องไปอยู่นาน คุณอาจจะแบบไม่คุ้นกับสถานที่หรือคน หรือต้องไปกับคนที่คุณไม่ชอบ แล้วคุณก็เลยรู้สึกว่า เออ งั้นฉันไม่ไปก็ได้ ช่วงนี้ฉันก็งานเยอะ ช่วงนี้ฉันก็งานดี ฉันก็เลือกงานนิดนึง เออ กลายเป็นว่าแทนที่คุณจะมีโอกาสในเรื่องของการทำมาหากิน เรื่องของเงินทองที่มากขึ้น เรื่องของความเจริญที่เยอะขึ้น ถ้าคุณเลือกที่จะไม่ทน ไม่เครียด ก็อาจจะแบบได้แค่คู่ธาตุเนี่ย สามกับแปดเนี่ย สามกับเจ็ดไม่ได้ไง สามกับแปดได้ ก็ได้อยู่คล่องตัวอยู่แหละนะ จาก จากที่จะได้ร้อยก็อาจจะเอาไปสัก เออ เจ็ดสิบละกัน เออ เจ็ดสิบนะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะอะไร เพราะว่าภพมรณะมันเป็นภพเงื่อนไขตามหลักโหราศาสตร์ แปลว่าความคล่องตัวมันจะเกิดขึ้นจากคำว่ามรณะเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำในรูปแบบเดิม แปลว่าความคล่องตัวเรื่องของการเงินเนี้ย มันจะค่อยๆลดลง สมมุติคุณได้สิบ มันก็จะค่อยๆมรณะคือลดลงไง สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า อะไรอย่างเงี้ย แล้วยิ่งถ้าเกิดคุณไม่อดทนอีก สี่ สาม สอง หนึ่ง เออ เลยกลายเป็นว่าคุณคนกรกฎเนี่ย มันเป็นโอกาสในการทำมาหากินแล้ว เครียดหน่อย เหนื่อยหน่อย หนักหน่อย เจ้านงเจ้านายกดดันหน่อย ผู้ใหญ่กดดันหน่อยนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงมากหน่อย ยุ่งวุ่นวายหน่อย ต้องเดินทงเดินทางหน่อย อะไรอย่างเงี้ย ก็ขอให้คุณขยัน ขอให้คุณพยายามสร้างโอกาสและการทำมาหากิน อย่างดาวอังคารเนี่ยยังเป็นเจ้าเรือนปุตตะด้วยนะ ปุตตะเนี่ยมาเป็นกระดุมพระนะ ก็เท่ากับว่าคุณก็จะมีโอกาสนะคะที่ว่าช่วงเนี้ยใครมีลูกน้อง ลูกน้องขยัน หาเงินให้กันกับออฟฟิศได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปขี้เหนียวกับเขา อย่าไปขี้เหนียวกับเขา เขาจะเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้เราเนี่ยเกิดความสำเร็จ เงินไหลเงินคล่องนะคะ เอาออกไปเลยนะคะ บอกว่า เออ เดี๋ยวไปสาขานั้นสาขานี้ออกตลาดนู้นตลาดนี้ อ่ะ เดี๋ยวให้ โอ ที เขาหน่อย เขาจะขยันทำมาหากิน ลูกค้าก็จะจ่ายเงินไว ไม่ดึง เออ มีโอกาสได้เงินจากลูกค้าเนี่ยนะคะ การลงทุนนะคะ เป็นไปในทิศทางบวกนะคะ หรือถ้ามีลูกหลานบริวารไปท่องไปเที่ยวไหน เขาก็จะเลี้ยงข้าวออกตังค์ให้นะ ออกตังค่ารถ ออกตังค่าน้ำมัน ออกตังค่า pocket money อะไรอย่างเงี้ย สิ่งใหม่ๆอะไรก็ตามที่ทำในช่วงเวลานี้ออกดอกออกผลนะคะ มีความคล่องตัว มีความเจริญก้าวหน้าดีนะคะ รวมถึงสิ่งใดก็ตามที่คุณทำแล้วคุณรู้ คุณรู้มากกว่าชาวบ้าน คุณมีความรู้ คุณได้เรียนรู้ สิ่งนี้จะช่วยต่อยอดทำให้เกิดเรื่องของแบบทิศทางในการทำมาหากิน ออกดอกออกผลนั่นเอง แล้วดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ย กระดุมพระมันมีเลขสามอยู่ใช่ป่ะ เจ้าเรือนของเขาคือดาวอาทิตย์ เจ้าเรือนไปกระดุมพระไปลาพระ ลาพระไปกัมมะ กัมมะมากระดุมพระเขาเรียกเกษตรสลับเรือน แปลว่าเราทำสิ่งนี้สลับกันไปมาเนี่ยนะคะ จะยิ่งทำให้เกิดแบบความสำเร็จ นะคะ คืออย่างคุณน่ะขยันใช่ไหม คุณขยันทำงาน พอคุณได้เงินเสร็จปุ๊บนะ คุณก็จะสร้างโอกาสให้กันกับคุณ แล้วก็ขยันทำงานอีก อย่างเงี้ย คือมันเหมือนกับว่าเราจะไม่ได้ทำจบแต่เพียงรอบเดียวไง ยิ่งถ้าเกิดคุณแบบทำมากขึ้นน่ะ อย่างคุณรู้แล้วว่าคุณจะต้องเดินทางไกล นะคะ แล้วคุณก็พยายาม พยายามอีกไง หาโอกาสเพื่อให้เราแบบได้งานหรือเกิดความสำเร็จนะคะ เราจะเดินทางไกล เราจะไปหาลูกค้าหนึ่งรายใช่ไหม เราก็รู้แล้วว่า เฮ้ย เราเดินทางไกลไปที่นี้ เราจำได้นี่นาว่าเรามีลูกค้ากลุ่มนี้อยู่ อยู่แถวนั้นด้วย พยายามวางแผนในการทำงานของคุณใช่ไหม ว่าเราก็จะไปไม่ ไม่ใช่แค่สองคน เราก็จะไปสี่คน หรือเราขยันมากหน่อยเสาร์อาทิตย์หรือกลางคืน เราก็จะไปเลี้ยงข้าวเขาตอนกลางคืน เออ ตอนเช้าเราก็ไปเจอ sales visit หลาย หลายคนหน่อย คือมันต้องทำอะไรที่มันแบบมากกว่าแผนการ มันก็เลยจะเกิดโมเมนตัม จากเดิมคุณไปหาลูกค้าหนึ่งรายที่จังหวะนี้ จังหวะนี้ใช่ไหมคะ คุณหาลูกค้ารายนี้จบ คุณได้เงินแล้วคุณกลับ ผิดละ คุณต้องไปหาเพิ่มวงรอบที่สอง เพิ่มวงรอบที่สอง เพิ่มวงรอบที่สาม อย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เกิดโมเมนตัม ทำให้คุณได้เงินมากขึ้น หรือถ้าเกิดคุณหาลูกค้าออนไลน์ใช่ไหม คุณหาลูกค้าออนไลน์นะ คุณอาจจะมีการไลฟ์ขายของ หรือคุณอาจจะมีการโพสต์ เอ่อ เรื่องของสินค้า จากเดิมปกติตารางเราวางไว้ว่า เอ่อ วันละไลฟ์วันละครั้ง ลง โปรดักต์ วันละครั้ง เราก็เพิ่มเลย เพราะว่ามันเหมือนกับแม่หมอบอกว่า เฮ้ย ทำงานจะได้เงิน ได้เงินเกิดความสำเร็จ แล้วก็มีงานเพิ่ม มันจะต้องหมุน หมุน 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 แบบเนี้ยนะคะ เออ เรา เราก็วางไปเลยว่าไลฟ์นะคะ ขายของไปเลยเช้ากลางวันเย็น โพสต์รูป อ่า สินค้าไปเลยเช้ากลางวันเย็น อย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นมันจะต้องแบบเหมือนต้องขยันน่ะ แล้วก็ต้องแบบวนลูปอะ วนลูปขึ้นมาเพื่อให้เราเกิดความสำเร็จ เพราะฉะนั้นการงานดีเงินมีใช้นะ จะต้องขยันสร้างทรัพย์สมบัติของคุณเองนะคะ ถ้าเกิดคุณอยากรู้แล้วเดือนนี้เกิดเจออะไรอีกนะคะ ก็จะมี อี พี อื่นๆอีก ใครสนใจแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ค่ะ